แต่ถ้าหากว่าพูดถึงสุดยอด point guard ในปัจจุบันที่ยังคงเล่นอยู่ เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าอย่างไรทุกคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น Stephen Curry แน่นอน
แถมยังบอกกับสื่อด้วยความมั่นใจเลยนะครับว่าสภาพร่างกายของตัวเขาในวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยดีกว่าที่ตัวของเขาคาดคิดเอาไว้ด้วยว่าถ้าเกิด สามสิบห้า ปีแล้วจะรู้สึกอย่างไร
Here's Curry trying to shake Lee. He does. And he hits.
So many of the greatest shooters ever are catch and shoot guys. Guys like Kyle Korver, Klay Thompson. Curry's a
พบกับกองทัพลูกบาสสุดคุ้มใช้ได้ทั้ง indoor และก็ outdoor กันครับ ลูกแรกคือ React ที เอฟ สองห้าศูนย์ เป็นรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ In Out ของ Spalding ผลิตจากหนัง พี ยู และเป็นรุ่นเดียวที่ผ่านการรับรองมาตรฐานโดย ฟีบ้า อย่างเป็นทางการ ลูกต่อไปคือ Excel ที เอฟ ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นลูกบาสที่อัปเกรดวัสดุหนัง พี ยู ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น หนึบติดมือกว่าตัวแรก ที เอฟ สองห้าศูนย์ ต่อไปอีก สอง ลูกคือ ที เอฟ Silver แล้วก็ ที เอฟ Gold นี่คือรุ่นตำนานที่อยู่คู่กับนักบาสไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวตัว Gold Spalding ป้ายทองใช้หนัง พี ยู เกรดพรีเมียม ส่วน Silver Spalding จะมีสารเคลือบเพื่อลดการลื่นจากเหงื่อบนมือเรา ทำให้ลูกบาสติดมือดีมากเลย เลือกไม่ถูกจริงๆครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Spalding Thailand
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเห็นการถกเถียงกันมากมาย เกี่ยวกับความเป็นสุดยอด point guard ตลอดกาลของ เอ็น บี เอ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะแอมมินเอก็บอกนะคะ ว่าไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละบุคคล
อืม
แต่ถ้าหากว่าพูดถึงสุดยอด point guard ในปัจจุบันที่ยังคงเล่นอยู่ เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าอย่างไรทุกคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น Stephen Curry แน่นอน ในฤดูกาลที่ สิบห้า ของเขาค่ะในวัย สามสิบห้า ปี เรามาพูดถึงสเตฟกันซะหน่อยค่ะ
ย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับสำหรับนักบาสที่มีอายุระดับ สามสิบสี่ ปีขึ้นไป น้อยคนมากๆนะครับที่จะยังคงมีผลงานชั้นยอดไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาระดับทั่วไปหรือว่าจะเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ก็ตาม แต่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอะไรหลายต่อหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าการรักษาทางการแพทย์ รวมไปถึงอาหารการกินทุกอย่างนะครับล้วนแล้วแต่จะทำให้นักกีฬาในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีศักยภาพมีสภาพร่างกายที่ดีอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเราแฟนบาสเนี่ยมีโอกาสได้เห็นนักกีฬาที่พวกเราชื่นชอบนะครับสามารถยืดอายุการใช้งานของพวกเขาต่อไปยาวๆ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมากที่สุดในปัจจุบันเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือเลบรอนเจมส์ของ แอล เอ Lakers เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเหลือเกินให้กับนักบาสในปัจจุบัน และอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือ Stephen Curry ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามบาสมาโดยตลอดเนี่ยพอเห็น Stephen Curry เล่นปุ๊บเนี่ยอาจจะคิดว่าอายุเพิ่ง สามสิบ อะไรแบบนั้นเพราะว่าหน้าตาของเขาดูค่อนข้างเด็กมากๆเลยนะครับแต่ใครจะเชื่อว่าปัจจุบันตอนนี้ตัวของ Stephen Curry เนี่ยอายุ ส สามสิบห้า ปีเต็มแล้วนะครับในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่สภาพร่างกายผลงานการเล่นทุกอย่างยังคงสุดยอดอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลย ในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บที่ไหล่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง ห้าสิบหก เกม แต่ภาพรวมนี่คือสุดๆเลยนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ แต้มต่อเกม ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอันดับ สาม ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขา การ rebound มีค่าเฉลี่ยในการ rebound สูงถึง หกจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม นี่ก็มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเช่นเดียวกัน การยิง สาม คะแนนไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่านี่คือเครื่องการันตีความเป็น Stephen Curry เขามีเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม คะแนนสูงถึง สี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นการยิง สาม คะแนนแตะระดับอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฤดูกาลที่ สิบสอง จาก สิบสี่ ฤดูกาลที่ตัวเองลงสนามทำการแข่งขัน shooter บางคนใน เอ็น บี เอ เนี่ยตลอดชีวิตในการเล่นยังไม่มีโอกาสแตะระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการยิง สาม คะแนน แต่ Stephen Curry เนี่ยยิงเป็นว่าเล่นเลย Golden State Warriors ในฤดูกาลที่ผ่านมาการเล่นนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยย่ำแย่อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ผลงานที่สุดยอดของ Stephen Curry ช่วยเอาไว้เนี่ยดีไม่ดีพวกเขาอาจจะไม่ผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟก็เป็นไปได้ และพอเข้าสู่เพลย์ออฟไปเจอกับ Sacramento Kings ต้องยื้อไปจนถึงเกม เจ็ด เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ผลงานที่สุดยอดกดระดับ ห้าสิบ แต้มของ Stephen Curry ดีไม่ดี Golden State Warriors เนี่ยอาจจะจอดตั้งแต่รอบแรกก็เป็นไปได้ หลังจากที่ตัวของ Stephen Curry มีอายุครบ สามสิบห้า ปีเต็มในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พอเข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาลตัวเขาก็มีการพักผ่อนพักฟื้นร่างกายนะครับ เราเห็นการไปตีกอล์ฟคว้าแชมป์ของตัวเขามาด้วย แต่พอเข้าสู่การเปิดแคมป์ส่วนตัวของเขาที่เปิดให้กับเยาวชน เราก็ได้เห็นการซ้อมมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างสม่ำเสมอของ Stephen Curry ทุกอย่างยังคงมีความเฉียบคมครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนหรือว่าจะเป็นการ weight training แถมยังบอกกับสื่อด้วยความมั่นใจเลยนะครับว่าสภาพร่างกายของตัวเขาในวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยดีกว่าที่ตัวของเขาคาดคิดเอาไว้ด้วยว่าถ้าเกิด สามสิบห้า ปีแล้วจะรู้สึกอย่างไร แล้วก็ยังบอกด้วยความมั่นใจต่อเนื่องไปอีกนะครับว่าเขารู้สึกว่ายังคงเหมือนมีน้ำมันอยู่ในถังอีกเพียบเต็มไปหมดเลย ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่า Stephen Curry ยังมีอะไรมาโชว์ให้พวกเราแฟนบาสเห็นได้อีกเพียบ ซึ่งตัวของ Stephen Curry เองยังคง enjoy กับการซ้อมหนักนะครับรวมไปถึงการแข่งขันในฤดูกาลของ เอ็น บี เอ ที่ยาวนานเหลือเกิน ตัวของเขาลึกๆในใจเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้อย่างน้อยต้องเทียบเท่ากับคุณพ่อของเขาอย่างเดล curry ย้อนกลับไปตอนนั้นเดล curry เนี่ยเล่นใน เอ็น บี เอ ทั้งหมด สิบหก ฤดูกาลนะครับเขา retire ในวัย สามสิบเจ็ด ปี ตัวของ Stephen Curry เนี่ยจำได้แม่นเลยนะครับว่าคุณพ่อของเขาในช่วง สาม ฤดูกาลสุดท้ายก่อน retire เจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่หลังรบกวนเล่นงานตลอดเวลาเลย เขาได้เห็นคุณพ่อเนี่ยพยายามทำการซ้อมทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะได้ลงสนามทำการแข่งขันในช่วง สาม ฤดูกาลสุดท้ายไหวทำให้ตัวของ Stephen Curry เนี่ยเขารู้เลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่นอนไม่มีวันรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่การมาถึงอายุ สามสิบห้า ปีแล้วมีสภาพร่างกายมีความรู้สึกแบบนี้นี่คือความสำเร็จมาไปกว่านั้นตัวของ Stephen Curry ยังมีการพูดคุยกับเพื่อนต่างอาชีพด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างทอมเบรดี้หรือว่าแอรอนโรเจอร์นี่คือนักอเมริกันฟุตบอลชื่อดังที่มีอายุเกินระดับ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ตัวของแอรอนโรเจอร์เนี่ยสามสิบเก้า ปี ในขณะที่ทอมเบรดี้เนี่ยอายุ สี่สิบ สี่ สี่สิบห้า ปีนะครับกว่าจะ retire ตัวของ Stephen Curry เขารู้ดีนะครับว่าการเล่นเป็น quarterback กับนักบาส เอ็น บี เอ เนี่ยทักษะการเล่นต่างๆหลายต่อหลายอย่างเนี่ยแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้เรียนรู้จากทอมเบรดี้และก็แอรอนโรเจอร์เนี่ยคือความรับผิดชอบของตัวเองครับแล้วก็การปรับสภาพร่างกายของตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันมากที่สุด ดังนั้นป้ายต่อไปนั่นคือการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับตรวจสอบร่างกายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในวัย สี่สิบ ปี นี่คือสิ่งที่ตัวของ Stephen Curry เขาคาดหวังเอาไว้ ในส่วนของสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ใกล้ชิดและก็เห็นการซ้อมเห็นการพัฒนาต่างๆของ Stephen Curry มาโดยตลอด ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ตัวสตีฟเคอร์เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชเขาบอกเลยว่าตัวของ Stephen Curry เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่อยู่ในสภาพพร้อมที่สุดเท่าที่เขาเคยอยู่ในวงการมาเลย คือหมายถึงความทุ่มเทในการซ้อมที่มาพร้อมกับทักษะต่างๆนะครับการผสมผสานความอึดและก็ความรวดเร็วการเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลย สิ่งเหล่านี้นี่แหละคือสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับสตีฟเคอร์นะครับทุกครั้งที่เห็น Stephen Curry ทุ่มเททำการซ้อมเพื่อเตรียมพร้อมลงสนามทำการแข่งขันทำให้ตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยเขาเชื่อมั่นเหลือเกินว่า Stephen Curry ที่มีอายุ สามสิบห้า ปี จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีปัญหาในการเล่นเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับสตีฟเคอร์เนี่ยยังเปรียบเทียบ Stephen Curry เหมือนเป็นไมเคิลจอร์แดนยุคใหม่ การเล่นของ Stephen Curry เนี่ยสร้างความประหลาดใจสร้างความอึ้งดึงอารมณ์ของแฟนบาสที่เข้ามารับชมอยู่ในสนาม หรือว่าจะเป็นแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านก็ตาม เป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นต่างๆให้กับแฟนบาสทั้งโลก และไม่ว่าทีม Golden State Warriors ของเขาเนี่ยจะเดินทางไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีแฟนๆมาคอยรอรับมาคอยเชียร์ไม่ได้แตกต่างกันในสมัยที่เขาเล่นในนาม Chicago Bulls แล้วมีไมเคิลจอร์แดนเป็นคนนำทัพ ซึ่งตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยเขาผ่านมาหมดแล้วนะครับดังนั้นคนที่จะเปรียบเทียบได้แบบนี้เนี่ยไม่มีใครเกินสตีฟเคอร์อย่างแน่นอน และก็ไม่ใช่แค่หัวหน้าโค้ชอย่างเดียวนะครับที่รู้สึกกับ Stephen Curry แม้แต่เพื่อนร่วมทีมอย่างเดรมอนกรีนเนี่ยเขาก็ยังบอกเขาบอกเลยว่าตัวของ Stephen Curry เนี่ยไม่มีความคิดว่าตัวเองเนี่ยอายุเยอะหรือว่ารู้สึกแก่เลย ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับแต่ไม่ใช่ Stephen Curry ทุกครั้งตัวของ Stephen Curry ยังมีความพร้อมมีความโฟกัสในการเล่น ตัวของเดรมอนกรีนยังบอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวของ Stephen Curry มีความโฟกัส มีการเตรียมตัวความพร้อมในการทำการแข่งขันมากกว่าตอนที่เขามาร่วมทีมกับ Stephen Curry ใหม่ๆด้วยซ้ำไป แถมการเล่นทุกอย่างเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับท็อประดับหัวแถวของลีกไม่ได้มีสัญญาณใดๆเลยนะครับว่าตัวของ Stephen Curry จะเล่นตกลง นี่คือสิ่งที่เดรมอนกรีนออกมาชื่นชมผลงานของ Stephen Curry ในวัย สามสิบห้า ปีครับและสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่สำคัญกับ Golden State Warriors มากๆเลย โดยเฉพาะ Big Three ของพวกเขาที่นำโดย Stephen Curry Klay Thompson และก็ Draymond Green ทั้ง สาม คนยังคงเชื่อว่าพวกเขามีดีพอนะครับที่จะคว้าแชมป์ให้ได้อีกสักครั้งหนึ่ง แต่การที่จะทำแบบนั้นเนี่ยต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆลองดูในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแต่ละทีมในลีกเนี่ยเต็มไปด้วยผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์เพียบเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดยังคงช้าไปกว่านี้นะครับและนักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆ พัฒนาสะสมประสบการณ์ของตัวเองขึ้นมา รับรองว่าพวกเขาไม่กลัว Golden State Warriors อย่างแน่นอน Stephen Curry ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับผลงานของตัวเขายังคงเป๊ะอย่างแน่นอน การยิง สาม คะแนนก็ยังคงเฉียบคมอย่างต่อเนื่อง โดยสไตล์การเล่นของตัวเขากับบาสในปัจจุบันถือว่าลงตัวแม้ว่าจะอายุเพิ่มมากขึ้นก็ตาม แต่สิ่งที่อาจจะตามมานั่นคือการโจมตีเรอบๆปากห่วง ในจุดนี้อาจจะลดลงก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่ที่น่ากังวลมากไปกว่านั้นนะครับนั่นคือในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย Golden State Warriors ต้องการผลงานของ Stephen Curry มากน้อยขนาดไหน ยังคงต้องพึ่งผลงานของ Stephen Curry แต่เพียงคนเดียวอีกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมองไปในภาพรวมเนี่ยผลงานการเล่นของเคลย์ทอมสันเนี่ยเหมือนจะค่อยๆ ตกลง ไม่ว่าจะเป็นจากอาการบาดเจ็บหนักที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเขา รวมไปถึงอายุที่ค่อยๆ เพิ่มมากขึ้นเดรมอนกรีนเองประสิทธิภาพในการเล่นเกมบุกของตัวเขาก็ตกลงเช่นเดียวกัน และเนี่ยจะเป็นการจากไปของจอร์แดนพูลนะครับซึ่งจอร์แดนพูลเนี่ยถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ผลงานตกลงจากในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง แฟนๆ แล้วก็ทางทีมฝ่ายบริหาร Golden State Warriors เนี่ยคาดหวังกับผลงานจอร์แดนพูลมากๆเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา ในท้ายที่สุดไม่สามารถทำได้ครับก็เลยมีการเทรดเกิดขึ้น การได้ตัวมาของคริสพอลเนี่ยแหละจะมีผลกับการเล่นของ Stephen Curry มากน้อยขนาดไหนคริสพอลจะสามารถทำให้ Stephen Curry มีโอกาสยิง สาม คะแนนได้ง่ายขึ้นมากขึ้นหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่น่าจับตาดูเหลือเกินในฤดูกาลที่จะถึงนี้สำหรับ Golden State Warriors ที่มี Stephen Curry ในวัย สามสิบห้า ปีนะครับและถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามที่ทาง Golden State Warriors คาดหวังเอาไว้ เชื่อเหลือเกินว่า Stephen Curry น่าจะมีผลงานการทำแต้มเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด แต้มอย่างแน่นอน และก็จะต้องมีการยิง สาม คะแนนเฉลี่ยนะครับระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกฤดูกาลหนึ่งเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ Golden State Warriors เนี่ยจะมีการเดินทางสะสมตลอดฤดูกาลปกติประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ไมล์ซึ่งถือว่าอยู่ในค่าที่โอเคมากๆแล้วนะครับถ้าเกิดเทียบกับ แอล เอ Clippers ที่ถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งมีการเดินทางเยอะที่สุดเลยนะครับ ห้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ไมล์นี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทีม แอล เอ Clippers เลย ในช่วง สิบ เกมแรกของฤดูกาล Golden State Warriors เนี่ยจะเล่นในบ้านเพียง สาม เกมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเล่นเป็นทีมเยือนถึง เจ็ด เกม เราจะได้เห็นกันแล้วล่ะครับว่าการเล่นเป็นทีมเยือนของ Golden State Warriors ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขาจะมีผลงานเป็นยังไง ซึ่ง จี เอ็ม ของทีมคนปัจจุบันอย่างไมค์ดันเลวีจูเนียร์ก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าในช่วง ยี่สิบ เกมแรกนี่แหละเป็นตัวชี้วัดเบื้องต้นที่สำคัญเหลือเกิน ย้อนกลับไปในปีฤดูกาล สองพันสิบห้า ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์แรกในรอบ สี่สิบ ปีได้ ยี่สิบ เกมแรกเนี่ย Golden State Warriors ชนะ สิบแปด แพ้แค่ สอง เท่านั้นเองนะครับ ข้ามไปปี สองพันสิบเจ็ด ที่สามารถคว้าแชมป์ได้ ยี่สิบ เกมแรกของพวกเขาชนะ สิบเจ็ด แพ้แค่ สาม และในปี สองพันสิบแปด ที่คว้าดับเบิลแชมป์นะครับ ยี่สิบ เกมแรกของพวกเขาชนะ สิบห้า แพ้แค่ ห้า แชมป์ปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบ เกมแรกของพวกเขาชนะ สิบแปด แพ้แค่ สอง ดังนั้นเหล่านี้เนี่ยสามารถบอกได้เบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับว่าพวกเขาจะมีฤดูกาลเป็นยังไง อย่างในฤดูกาลที่ผ่านมา ยี่สิบ เกมแรกเนี่ยชนะ สิบ แพ้ สิบ เล่นเป็นทีมเยือนชนะ หนึ่ง แพ้ เก้า เลยนะครับนี่ถือว่าไม่ดีเลย และในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยอย่างที่ จี เอ็ม ของทีมอย่างไมค์ดันเลวีจูเนียร์เขาบอกเลยนะครับ สิบ เกมแรกในบ้านกับ สิบ เกมแรกในฐานะทีมเยือน เราจะเห็นเลยว่า Golden State Warriors เนี่ยจำเป็นต้องใช้งาน Stephen Curry ในวัย สามสิบห้า ปีหนักหน่วงขนาดไหน การออกฤดูกาลของพวกเขา ยี่สิบ เกมแรกจะมีผลงานเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชม Golden State Warriors ที่มี Stephen Curry ในวัย สามสิบห้า ปีกัน
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ตูนก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่า Stephen Curry เนี่ยยังคงโชว์ผลงานอันสุดยอดให้กับแฟนบาสของพวกเราได้รับชมแน่นอน เราเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะกับความสุดยอดของ Stephen Curry มีอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยประทับใจมากที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีเดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ